ในภาษาเขมรนะคะ วันนี้เรื่องที่จะเรียนก็คือคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้หัวข้อนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาจดนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้รับสมุดกลับบ้านนะคะ สามารถที่จะใช้กระดาษนะคะ แล้วก็ช่วยเก็บนะคะ หลักฐานร่องรอยนะคะ การทำงานไว้ด้วยนะคะ อ่า เริ่มที่สไลด์แรกนะคะ คำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คำภาษาเขมรเนี่ยก็จะเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ ก็หลายรูปแบบนะคะ ตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ ถ้าใครที่เคยเรียนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ก็จะทราบดีว่าไทยกับเขมรเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การสงคราม การเมือง แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆนะ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ หากที่ชาติใดนะคะ มีการสัมพันธ์กันไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะรับคำ รับภาษา รับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาในประเทศของเราด้วย ซึ่งในภาษาเขมรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคำที่เรายืมเขามาใช้เนี่ยก็มักจะไปปรากฏอยู่ในวรรณกรรม วรรณคดีนะคะ หรือแม้กระทั่งคำราชาศัพท์ก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆ พวกคำที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีทั้งส่วนที่อยู่ในวรรณกรรม วรรณคดี เป็นราชาศัพท์ด้วย แล้วก็เป็นส่วนที่คนธรรมดาสามัญเนี่ยไว้พูดคุยกันในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับหลักการที่เราจะสังเกตนะคะ เราจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ มันก็มีข้อสังเกตอยู่นะคะว่า คำที่มาจากภาษาเขมรเนี่ย ถ้าเราจะดูเนี่ยเขาจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ แต่ข้อสังเกตเนี้ยก็เป็นเพียง ข้อสังเกตเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตรงตามหลักการนี้ทุกคำนะคะ เป็นเพียงข้อสังเกตนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ เป็นหลักการในการสังเกตได้ว่าคำว่าอะไรบ้างนะคะ ที่เราเนี่ยยืมมาจากเขมรนะคะ ข้อสังเกตแรกเลยนะคะ ในคำภาษาเขมรเนี่ยมักจะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ยกเว้นนะคะ บางคำเท่านั้นนะคะ ที่ที่มีวรรณยุกต์นะคะ แต่ว่าเป็นภาษาเขมรนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ มีคำว่าคู่นะคะ เสน่งนะคะ แล้วก็เขม่า อ่า สามคำนี้มีวรรณยุกต์แต่เขาเป็นภาษาเขมรนะ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเขมรนั้นจะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลานักเรียนโจทย์ อ่ะ ครูแนะนำนะคะ เวลาโจทย์เนื้อหาในการบรรยายเนี่ย ในหัวข้อนี้เนี่ยนักเรียนจดเป็น mind mapping ก็จะดีนะคะ mind mapping จดหัวข้อแล้วก็จดตัวอย่างลงไปนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนดูง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ ดังนั้นครู อ่า กำหนดเลยแล้วกันนะคะ ว่าให้นักเรียนนะคะ จดเป็น mind mapping นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดอีกนิดนึงตอนท้ายนะคะ จากนั้นก็ส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ส่งไปใน Moodle ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะข้อที่สองค่ะ คำภาษาเขมรนั้นมักจะไม่ประวิสัญชนีนะคะ อะไรคือประวิสัญชนี รู้จักไหมคะ อะไรคือ ประวิสัญชนีนะคะ ไม่ประวิสัญชนีอ่ะประวิสัญชนีก็คือรูปแบบนี้ค่ะ สระอะแบบนี้ เห็นไหมอ่ะนี่แหละคือประวิสัญชนี ก็คือสระอะแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะคะ แบบเต็มรูปเลยนะคะ เขาเรียกว่าประวิสัญชนี แต่คำในภาษาเขมรนั้น นักเรียนจะสังเกตได้เลยว่า มักจะไม่ค่อยมีสระอะแบบประวิสัญชนีเนี่ยปรากฏอยู่นะคะอ่ะอย่างเช่นคำที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูในวันนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่าละอ เห็นไหมคะ ละ ละ ก็จะเป็นการออกเสียงอะแบบกึ่งเสียงนะคะ หรือเราเรียกว่าสระอะลดรูปนะคะ ก็คือมันจะไม่มีรูปประวิสัญชนีให้เราเห็นนะคะ ผจง ดังนั้นเวลาออกเสียงเราก็จะไม่ได้ออกเสียงอะแบบเต็ม เราก็จะไม่ได้ออกว่าผะจงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เราจะออกเพียงกึ่งเสียงก็คือผจงนะคะผอบ ชงนอ่ะอันนี้นะคะ เป็นลักษณะตัวอย่างประกอบนะคะอ่ะต่อไปนะคะ หลักสังเกตข้อที่สามค่ะ ในภาษาเขมรนะคะ คำที่เรายืมมาจากเขมรเนี่ยมักจะนะคะใช้นะคะตัวสะกดรอเรือลอลิงยอหญิงนะคะ ในมาตราแม่กลนะคะ ในมาตราแม่กลนะคะ อย่างเช่นคำว่าขจร สกสถนนะคะ แล้วก็ผจญนะ สังเกตเลยนะคะว่าภาษาเขมรมักจะใช้ตัวสะกดรอเรือลอลิงยอหญิงในมาตราแม่กลนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่ค่ะ มักใช้นะคะจอจานหรือสอเสือเนี่ยเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กดอ่ะเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้แม่กลนะคะ อันนี้แม่กด อ่ะก็อย่างเช่นนะคะคำว่าเสด็จ ตรวจ จรัส ดำรัส สำเร็จ เผด็จ ตรัสนะคะอ่ะคำเหล่านี้เราก็จะสังเกตเลยว่า หน้าตาของเขาเนี่ยก็คือเป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาเขมรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ลักษณะที่ห้า ภาษาเขมรมักจะควบกล้ำและอักษรนำนะคะ ควบกล้ำและอักษรนำ อ่าเป็นยังไงนะคะ ควบกล้ำนะคะ ควบกล้ำส่วนใหญ่อ่ะอย่างเช่น กระดาน กรออ่ะนี่เราเรียกว่าควบกล้ำนะคะ กระดาน กระจายกรอประสมอ่ะ อ่าเวลาคำเขมรเนี่ยหรือว่าภาษาเขมรดั้งเดิมเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าคนที่พูดภาษาเขมรเนี่ยก็จะออกเสียงแบบควบกล้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ ควบกล้ำรอเรือนะคะ โดยเฉพาะคนทางแถบนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะคะ ทาง อีสานใต้นะคะ เช่นสุรินทร์นะคะ บุรีรัมย์นะคะ ก็จะเป็น โซนจังหวัดพื้นที่นะคะที่ได้รับอิทธิพลจากภาษาเขมรมากที่สุดนะคะเนื่องจากว่าจังหวัดทางอีสานใต้เนี่ยมีดินแดนนะคะที่ติดกับชายแดนของประเทศเขมรนั่นเองนะคะอ่ะประกายอ่ะปรนะคะ กระจอกอ่ะกรนะคะอ่ะหรืออาจจะเป็นคำควบกล้ำอื่นนะคะอย่างเช่นขลังขลาดอันนี้ก็จะเป็นขอรอนะคะอ่ะนอกจากเป็นการควบกล้ำแล้วเนี่ย อีกลักษณะหนึ่งที่เด่นมากเลยของภาษาเขมรนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการใช้อักษรนำนะคะอย่างเช่นขนาด ขอนอ ขจี สนุกสนานอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราเรียกว่าอักษรนำนะคะเสด็จ อักษรนำก็คือหมายความว่าพยางค์ที่สองเนี่ยพยางค์หลังเนี่ยมันจะมีเสียงหอนำนะคะถนน เฉลียวฉลองขนุนถนอมสงบเป็นต้นนะคะอันนี้อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะที่ที่เป็นคำที่ไทยนะคะยืมมาจากเขมรนะซึ่งเท่าที่ดูในตัวอย่างเนี่ยก็ถือว่ามีจำนวนค่อนข้างเยอะแล้วนะคะต่อไปลักษณะข้อที่หก คำราชาศัพท์ของไทยนะคะก็ส่วนใหญ่เราก็รับมาจากเขมรเหมือนกันนะในเรื่องของคำราชาศัพท์บางคำนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่าทูล เขนยขนง ตรัสเสวยบรรทมเสด็จนะคะอ่ะคำเหล่านี้ก็เป็นคำที่เรายืมเขมรมาแต่ว่าไม่ได้ใช้กับคนธรรมดาสามัญนะคะแต่ว่านำมาใช้กับ คำราชาศัพท์นะคะเป็นอีกระดับภาษาหนึ่งนะคะ ต่อไปหลักสังเกตข้อที่เจ็ดนะคำเขมรเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วย บัง บัน บัม แล้วก็บันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหลักหนึ่งที่ สังเกตง่ายมากนะคะถ้าเจอคำที่ขึ้นต้นด้วยบังบันบัมบันเนี่ยมักจะมาจากเขมรมักนะคำว่ามักมักคือไม่ได้หมายความว่าทุกคำนะมักคือส่วนใหญ่นะคะมักแปลว่าส่วนใหญ่อ่ะอย่างเช่นนะคะ บังคม บังเกิดบังอาจ นะคะอ่ะ หรือถ้าขึ้นต้นด้วยบันนะคะบันเหินบันดาลนะคะขึ้นต้นด้วยบัมอ่ะก็จะมีบำเพ็ญบำบัด นะคะหรือขึ้นต้นด้วยบังบังก็มีอ่ะเพิ่มไปอีกคำหนึ่งนะคะตรงนี้ในสไลด์ยังไม่ได้เขียนนะคะเพิ่มไปขึ้นต้นด้วย ด้วยด้วยบันอ่ะบังอ่ะมีแล้วคำแรกอ่ะโทษทีนะคะครูเพิ่งเห็นอ่ะก็จะมีบันที่เป็นรอหันนะบันที่เป็นรอหันนะคะเช่นบรรทม บรรจงบรรจุนะคะอ่ะ ส่วนบังก็จะเป็นพวกบังออนบังเอิญบังเกิดบังคมอะไรพวกนี้นะถ้าคำที่มีลักษณะแบบนี้นะคะก็คือเป็นคำที่ไทยนะคะได้ยืมมาจากเขมรนะคะ เมื่อกี้นี้ครูบอกว่าทางอีสานใต้ใช่ไหมที่ติดกับเขมรอ่ะแล้วก็ยังมีอีกโซนนึงนะคะที่ติดกับชายแดนเขมรอีกฝั่งนึงเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอาจจะติดในฝั่งของทะเลเขมรนะคะนั่นก็คือทางจังหวัดตราดนั่นเองนะคะตราดนะก็อาจจะติดในชายแดนของทะเลนะคะแล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะมีทางสระแก้วอ่ะอันนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่รับวัฒนธรรมของเขมรมาด้วยนะคะต่อไป หลักการสังเกตข้อที่แปดนะคะ ก็มักจะขึ้นต้นนะคะด้วยคำว่าคำสระอำทั้งหลายนะ กำ คำ จำ ชำ ดำ ตำ ทำอ่ะพวกนี้ก็จะเป็นหลักสังเกตว่ามักจะมาจากเขมรนะคะอ่ะอย่างเช่นจดตัวอย่างไปนะคะกำเดา กำจัด กำลัง กำแพง คำนะคะคำนับนะคะจำ จำเรียง ดำเนิน ตำนาน ทำนาย ดำริ กำเนิด จำหน่าย ตำรวจ ชำนาญ ชำร่วย ชำรุดอ่ะพวกนี้นะคะเสียงอำอำทั้งหลายเนี่ยนะคะก็จะเป็นหลักสังเกตว่ามาจากภาษาเขมรนะคะต่อไปหลักข้อสุดท้ายข้อที่เก้าแล้วนะคะข้อที่เก้านะอ่ะบันทึกเป็นเป็น mind mapping แล้วกันเนอะดูง่ายนะคะจะได้ส่งมาเป็นเป็นชิ้นงานด้วยนะคะคำภาษาเขมรส่วนใหญ่แผลงคำได้นะคะคำว่าแผลงแปลว่าแผลงแปลว่าอะไรคะ คำว่าแผลงนะคะคำว่าแผลงแปลว่าเปลี่ยน แปลว่าเปลี่ยนนะคะดังนั้นแผลงคำก็คือภาษาเขมรเนี่ยเขาจะมีหลักการแผลงคำก็คือหลักการเปลี่ยนรูปคำนั่นเอง เปลี่ยนแปลงรูปคำอ่ะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะในการเปลี่ยนแปลงรูปคำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคำเขมรหนึ่งพยางค์เนี่ยเขาสามารถนำมาแผลงคำได้นะคะแผลงคำจนกระทั่งกลายเป็นคำสองพยางค์แต่ว่ายังคงมีความหมาย คงเดิมนะคะมีความหมายคงเดิมอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะในตัวอย่างคำแรกเลยคำว่ารำนะคะก็แผงมาเป็นระบำอ่าแผงแล้วก็จะเป็นสองพยางค์แต่ความหมายรำกับระบำก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะอันนี้เรียกว่าหลักของคำแผลงนะคะช่วยนะคะคำว่าช่วยก็แผงมาเป็นชำร่วยนะคะชำร่วยนะคะดังนั้นเวลาที่ไทยยืมมาเนี่ยคือปกติแล้วช่วยกับชำร่วยของเขมรเนี่ยเขาก็ความหมายเดียวกันนะคะแต่เวลาไทยยืมมาเนี่ยไทยก็ยืมช่วยมาด้วยยืมชำร่วยมาด้วยแต่พอนำมาใช้เนี่ยปรากฏว่าไทยก็ใช้ช่วยในความหมายหนึ่งแล้วก็ใช้คำว่าชำร่วยในอีกความหมายหนึ่งแต่จริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ยก็มาจากคำศัพท์เขมรนะคะชำร่วยก็แปลว่าช่วยนะคะต่อไปถก ก็แผลงมาเป็นทรกนะคะและตรวจก็แผงมาเป็นตำรวจนั่นเองนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะหลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาเขมรทั้งหมดเก้าข้อด้วยกันนะคะให้นักเรียนสรุปนะคะเป็น mind mapping นะคะที่จะเตรียมส่งงานนะคะในเย็นนี้นะคะนอกจากจะสรุปเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะทั้งห้อง หกนะคะ แล้วก็ห้องสิบนะคะ ยกเว้น ยกเว้น สี่ทับหก กลุ่ม B ไม่ต้องนะคะ เนื่องจากทำแล้วนะคะอ่ะ วันนี้นะคะ การบ้านอ่ะมีการบ้านนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ทดสอบนะคะ ว่าเข้าใจไหมอ่ะวันนี้แบบฝึกหัดคือ ให้นักเรียนฝึกแผลงคำนะคะ ครูจะมีคำมาให้ทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ เป็นการแผลงคำนะอ่ะเราค่อยๆดูไปนะคะ อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างข้อแรกนะคะ มีคำว่าเดินมาให้นะคะคำว่าเดินนะคะ มีการแผลงคำแผลงคำกลายเป็นคำว่าอะไรอ่ะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อแรกเฉลยให้ก่อนนะคะคำว่าเดินเมื่อแผลงคำแล้วก็จะกลายเป็นคำว่าดำเนินนั่นเองนะคะอ่ะดังนั้นนักเรียนจะต้องทำแบบนี้นะคะ เวลาแผลงคำแล้วหมายความว่าความหมายเขาจะยังเหมือนเดิมนะ เราลองลองลองดูนะคะ บางคำเนี่ยคำแผลงส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อแผลงแล้วเนี่ยก็จะยังมีเสียงนะคะ ใกล้เคียงกับคำเดิมนะคะอ่ะข้อสองคำว่าพักนะคะสามเสียงสี่สวยห้าตรวจหกแจกเจ็ดอวยแปดจงเก้าทายนะคะอ่าสิบกราบอ่าต่อไปนะคะข้อสิบเอ็ดนะคะแข็งอ่าสิบสองเกิดสิบสามครบสิบสี่ชาญสิบห้า